ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ชะตาสี่ราศี รวยจนขนลุก ราหูย้ายครั้งใหญ่ ดวงเปิดรับล้าน หนี้สินหมดเกลี้ยง อันดับหนึ่ง ชาวราศีมังกร ราศีมังกร ดวงชะตาของคุณนั้น เป็นจังหวะที่คุณจะมีโอกาสรวยได้ดังปรารถนา ดวงดาวเสาร์ ดาวประจำตัว เลขเจ็ด สำหรับชาวราศีมังกร จะอยู่ในช่วงเวลาสร้างเนื้อสร้างตัว ซึ่งฐานะของคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ดวงของคุณจะเริ่มดี จากนี้ไปจะดีมากๆ ยาวไปถึงปีหน้า หากมุ่งหาเงินจะได้เงินสมดั่งใจ มุ่งรวยก็จะรวย ช่วงนี้จะมีคนช่วยเหลือและอุดหนุน ซึ่งเหมาะแก่คุณ บอกเลยว่าเงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสายอย่างแน่นอน หากบูชาพระราหูหรือพญานาค พกติดตัวไว้ จะยิ่งช่วยส่งเสริมดวงให้มั่งคั่งร่ำรวย สอง ชาวราศีตุล ดวงชะตาในเรื่องของการงานโดดเด่นมาก ความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ หรือความรุ่งเรือง จะเริ่มปรากฏเด่นชัด ธุรกิจจะได้ขยับขยาย สิ่งที่คุณค้างคา หรือที่เคยทำมา จะสามารถนำมาแก้ไข และปรับปรุง ซึ่งจะเกิดความสำเร็จแน่ หากคุณปรารถนาในเรื่องของเงินเงินทองทอง จะมีเงินทองก้อนโต ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน ชีวิตจะโดดเด่นมากยิ่งขึ้น หนี้สินหายเกลี้ยง นอกเหนือจากนี้ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะโดดเด่นเป็นพิเศษ มีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านอีกด้วย ขอแนะนำให้ทำบุญ เช่น ทำบุญเกี่ยวกับศพไร้ญาติ จะดีนักหนา มีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่ สาม ชาวราศีพฤษภ หลังจากนี้เป็นต้นไป ราหูได้เคลื่อนย้ายออกแล้ว สิ่งใดที่คุณคาดหวังไว้ จะเริ่มเป็นจริง หนี้สินของคุณที่เคยมี หลังจากนี้หายเกลี้ยง สภาพชีวิตของคุณจะอยู่ในสถานะที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีเงินเต็มบัญชี หากมุ่งหวังเงินแสนเงินล้าน จะมีโอกาสสมหวังดังใจ ดวงจะดีขึ้นที่เห็นได้ชัด คือในเรื่องของการงาน จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง ดวงชะตาเจิดจรัส มีโอกาสได้เงินแสนเงินล้านมาครอง สุดท้ายนี้ ชาวราศีกุม พระราหูจะเปลี่ยนดวงชะตาของชาวราศีกุม จากร้ายกลายเป็นดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเสริมดวงชะตา ทำให้มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีทรัพย์สินมากล้น แถมจะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความรู้ความสามารถ ทำให้ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงาน บางท่านได้โยกย้ายหรือเปลี่ยนงาน หรือปรับเงินเดือนสูงขึ้น ชีวิตจะมั่งคั่งขึ้น เงินทองไหลมาเทมา เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี หนี้สินของคุณหลังจากนี้จะหมดสิ้น มีแต่ความร่ำรวยมาเยือน ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ